พ่อ พ่อบอมพ่อ
อืม
เป็นไร
เหนื่อยนี่ง่วงเลย
ทำไมง่วงอ่ะ
โอ้โหก็ทำคลิปรัวๆ อัปเดต สองพันยี่สิบห้า โอ้รู้รู้ข่าวบ้างปะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวไปดูคลิปสิก็พ่อลงไปรัวๆไปดูบ้างดิอยากรู้ก็ไปดู อยากรู้ป่ะ
อยาก
ก็ไปดูเอา
ก็พ่อก็บอกมาสิ
โอ้โหอุตส่าห์ทำคลิปตั้งเยอะ
ก็บอกแบบเดียวไม่เห็นเป็นไร
อยากคุยด้วยอยากถามอย่างงี้เหรอ อ่ะไปไปไปหน้าคอมหน้าคอม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นทุกคนนะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับคือเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นคลิปเมื่อคืนนี้นะครับผมที่ผมตั้งใจจะทำคลิปกับฟินนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตในช่อง Flintzaghi Channel ช่องนี้นะครับผม bomzaghi four นะครับคือแต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยทำเสร็จแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เรียบเรียงตัดต่อนะครับผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับเรื่องของการอัปเดตที่ผมพูดไปเยอะๆแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็เปลี่ยนละกันนะครับผมคือตอนนี้ฟินก็ไปโรงเรียนแล้วนะแต่ผมเปลี่ยนเนื้อหาละกันในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาส่องตำนานใหม่กันดีกว่าซึ่งเป็นคนที่เอ่อซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนยังไม่รู้นะครับตำนานใหม่ใน patch สี่จุดศูนย์ นะครับมีใครบ้างนี่เป็นข้อที่หลายคนเฝ้าตาเฝ้าจิตใจจิตเฝ้าจดใจจดใจจ่อรอเลยนะครับผมว่าอยากรู้ตำนาน big name นะครับอย่างพวกซีดานโรนัลโดอาร์ไนนะครับผมอองลีอะไรแบบนั้นอาจจะมีหรือเปล่านะครับผมและคนนี้คือใครครับ อันนี้มันเป็นภาพกราฟภาพโมเดลนะครับภาพโมเดลกราฟิกที่แสงและสีมันอาจจะไม่ได้สม <laughs> มันอาจจะไม่ได้เหมือนในในตัวเกมนะครับผมแต่เขาก็จะพอดูออกได้ว่าคือใครฮะลองทายดูครับคนนี้คือใครเดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูตำนานกันดีกว่าครับว่า patch สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีใครน่าสนใจบ้างครับทั้งตัวใหม่และตัวเก่าหน้าใหม่ทรงผมใหม่โมเดลใหม่ร่างใหม่ครับผมเอาตัวเก่าร่างใหม่ก่อนแล้วกันเอานักเตะญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะครับเอาจากเรื่องที่ตื่นเต้นน้อยไปปานกลางและมากนะครับผมอ่ะทาคาฮาร่าครับผมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะโมเดลใหม่ทรงผมใหม่นะครับผม epic ญี่ปุ่นนะครับเนี่ยโมเดลเมื่อกี้มันจะเป็นโมเดลแบบนี้นะฮะคือโมเดลที่เป็นโครงสร้างโครงสร้างในตัวในตัว Database นะครับผมยังไม่ใช่เอ่อที่แบบว่าแสงสีเสียงผิวผัด texture เนี่ยมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตาแดงๆไม่ต้องตกใจมีเลเซอร์คือแบบว่าฉากองศาในการมองอะไรแบบนี้เขาคือเขาแกะออกมานะครับพูดง่ายๆคือแกะออกมานั่นเองนะครับคนต่อมาครับโอกาซากิครับโอกาซากิในวัย สิบแปด ปีฮะโอ้โหนี่วัยละอ่อนเลยนะครับผมใครเป็นสายเจลีกมีตำนานร่างใหม่มาเพิ่มนะครับแต่ก็เป็นตัวเก่าแหละปักจิซองครับเนี่ยอันนี้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีตอนนั้นเล่นแมนยูแล้วใช่ไหมปักจิซองครับผมกับอีกร่างใหม่ครับอันนี้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมทรงผมใหม่ด้วยนะเราไม่ได้ดูมาเราไม่ได้มาดูหนังซอมบี้กัน <laughs> ว่าจะซอมบี้ซอมบี้แต่ละตัวใจแล้วแน่ พี่เบคครับสุดหล่อเดวิดเบคแฮมกับทรงผมใหม่มีที่คาดผมด้วยนะครับผมอันนี้วัยสามสิบหกปีเอ๊ะสามสิบหกปีนี่มิลานใช่ไหมหรือปารีสนะนี่น่าสนใจนะสามสิบหกปีเดี๋ยวผมดูแป๊บเบคแฮมเกิดปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเอาคิดให้ดูเลยนะครับผมบวกไปสามสิบหกก็คือปีสองพันสิบเอ็ดปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยเล่นให้กับสโมสรอะไรเอ่ย แอล เอ Galaxy เหรอเป็นร่าง แอล เอ Galaxy นะครับผมสองพันสิบเอ็ดแต่มันจะมีบางช่วงเนี่ยที่ยืมตัวมาเล่นให้กับมิลานนะครับแล้วก็ปารีสแต่ไม่ใช่ปารีสนะครับแล้วก็ไม่ใช่มิลานมิลานเป็นเก้าสิบนะแสดงว่าอันนี้จะเป็นร่าง แอล เอ Galaxy นะครับโอเคฮะเดวิดเบคแฮมกับร่างใหม่นะครับผมปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ <laughs> ไม่ใช่เอ็ดเชเรนนะ <laughs> ปีเตอร์ชไมเคิลในวัยยี่สิบเก้าปีนะฮะโอ้โหทรงผมนี่คือเหมือนแบบไอเนี่ยม็อบถูพื้น <laughs> อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะครับเดี๋ยวพอออกมาจริงๆในเกมมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับคือมันเป็นโครงสร้างเฉยๆนะครับมองว่าเป็นโครงสร้างนะตัวแรกก็เหมือนกันที่ให้ดูภาพตอนต้นนะครับผมปีเตอร์ชไมเคิลครับอ่ะผมเฉลยก็ได้ครับคนนี้ <laughs> ใครเดาไว้ว่าอะไรบ้างครับเขาคนนี้คือโอลิเวอร์คานครับผม <laughs> โอลิเวอร์คานในวัยสามสิบสองปีโอ้โหแกงมากคือมันเป็นแสงมันเป็นแบบว่าไอไอสามมิติสี่มิติห้ามิติหกมิติที่แบบว่าเออดึงออกมาแล้วมันอาจจะแบบเงามันหรือไงมันนะมันไม่ใช่ว่าใครเอาสีมาทาอะไร <laughs> คือมันชื่อซอมบี้คือแบบว่ามันเป็นเงาเป็นเงาเออแบบว่ามันจะไม่ได้แจ่มนะครับผมแบบเราทำอัลตราซาวด์อ่ะนึกออกได้เราทำอัลตราซาวด์แล้วเราก็จะเห็นเป็นเงาเงาอะไรแบบนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับผมนี่คือโอลิเวอร์คานในร่างซอมบี้ <laughs> Train to Busan เอามาอีกคน <laughs> มาอีกคนหนึ่งโอ้ยโอ้ยใครเครียดไปเลยคลิปนี้อ่ะลองทายดูดิว่าใคร <laughs> เขาคนนี้คือโรเบโตบัจโจครับผมดูผมเนี่ยเปียๆเนี่ยนะไอ้หนุ่มผมเปียนะครับผมกับร่างวัยยี่สิบสองปีนะครับบัจโจวัยยี่สิบสองปีนะครับดูซิว่าตอนนั้นเล่นให้กับทีมอะไรนะโรเบโตบัจโจนะครับผมปีเอ่อเกิดปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับผมบวกไปยี่สิบสองนะฮะก็จะเป็นหนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าแปดเก้าโอ้โหฟิออเรนติน่าเหรอฮะนี่เป็นร่างฟิออเรนติน่าเลยเหรอเฮ้ยย้อนไปไกลเหมือนกันนะอันนี้ยี่สิบสองปีนะครับเล่นให้กับฟิออเรนติน่าครับไอ้หนุ่มผมเปียโรเบโตบัจโจร่างฟิออครับเออเบบี้โกครับไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นเออเหมือนหน่อยนะฮะแต่ตาแดงทุกคนเลยนะ <laughs> ตาแดงทุกคน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุสามสิบเอ็ดปีร่างนิวคาสเซิลหรือร่างสโต๊กครับเดี๋ยวดูหรือร่างแมนยูเออลองดูดิลองดูดิไมเคิลโอเว่นนะครับเกิดปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าร่างนี้สามสิบเอ็ดนะฮะบวกไปสามสิบเอ็ดปีสองพันสิบนะครับสองพันสิบเฮ้ยร่างแมนยูว่ะเฮ้ยเฮ้ยร่างแมนยูร่างแมนยูไม่ใช่ร่างลิเวอร์พูลไม่ใช่ร่างมาดริดไม่ใช่ร่างนิวคาสเซิลไม่ใช่ร่างทีมชาติอังกฤษร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ้าแต่มันอาจจะเป็นร่างร่างอังกฤษก็ได้นะเออ อันนี้คือปี สองพันสิบ นะครับผมแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าเป็นร่างทีมชาติอังกฤษนะฮะหรือว่าร่างแมนยูเป็นร่างทีมชาติหรือร่างสโมสรถ้าเป็นร่างทีมชาติก็คือแน่นอนอังกฤษนะครับแต่ถ้าเป็นร่างสโมสรในช่วงนั้นก็คือปี สองพันสิบ นะครับเดี๋ยวผมดูเกียรติประวัตินิดนึงว่าปี สองพันสิบ โอเว่นทำเกียรติศักดิ์อะไรไว้เฮ้ยร่างให้ปี สองพันสิบ อ่ะโอเว่นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูนะครับผมอาจจะเป็นร่างแมนยูเอ้ยนิวคาสเซิลเดี๋ยวแมนยูนะจะดูผิดแล้วเออได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้แชมป์ลีกครับนะไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นร่างแมนยูก็ได้นะครับแต่ไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะเป็นร่างทีมชาติก็ได้นะครับบัตโจก็เช่นกันนะบัตโก้บัตโจก็อาจจะเป็นร่างทีมชาติก็ได้นะครับในนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นร่างอะไรนะครับผมแต่ก็อยากให้เป็นร่างแมนยูนะโอเคแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นร่างทีมชาติก็ตามนะครับแต่มันเป็นการ์ดรุ่นใหม่แล้วพอการ์ดรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโลโก้สโมสรแมนยูเพราะฉะนั้นมันก็เอาไปเล่นอีเวนต์สโมสรแมนยูได้แต่มันจะสวยมากถ้าเกิดเป็นการ์ดสโมสรนะครับผมโอเคนะเบบี้โกนะไมเคิลโอเว่นนะแล้วคนนี้นะครับผมอันเดอร์เทเกอร์ <laughs> ไม่ใช่กาเบรียลโอบาบาติสตูตาบาติสตูตาวัยยี่สิบหกปีครับบาติสวัยยี่สิบหกปีนะฮะเกิดหนึ่งเก้าหกเก้าบวกยี่สิบหกนะครับหนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยเล่นให้กับฟิออเรนติน่านะครับผมอาจเป็นไปได้นะอาจจะมาพร้อมกับโรเบโตบัจโจนะครับผมหรืออาจจะเป็นร่างทีมชาติก็ได้นะถ้าร่างทีมชาติก็อาร์เจนตินานะครับผมถ้าเป็นร่างสโมสรก็เป็นฟิออเรนติน่าครับหวังว่าค่าพลังไม่ขี้เหร่เหมือนกับการ์ดที่ผ่านมานะครับขอให้ kicking power กับ shooting เนี่ยยิงตรงกรอบ finishing เนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับผมบาติโกแล้วมาถึงตำนานใหม่ฮะคนแรกก่อนเลยนะครับลูดวิกชูรี่ครับผมนี่ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนะครับนี่เป็น New Legend นะครับผมเป็นตำนานใหม่นะครับยังไม่เคยมีร่างตำนานมาก่อนเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นวัยเท่าไหร่เอาไม่บอกอายุว่ะไม่ได้บอกอายุแต่ว่าเขาเคยเล่นให้กับลียงโมนาโคบาร์เซโลนาโรม่าปารีสโมนาโคถ้าดูจากสโมสรที่เขาเคยเล่นนะครับน่าจะเป็นร่างบาร์เซโลนานะฮะโอกาสสูงที่จะเป็นร่างบาร์เซโลนาหรือไม่ก็ร่างฝรั่งเศสนะครับผมมีสองร่างนี้นะครับชูรี่ครับผมตำแหน่งที่เล่นก็คือปีกนั่นเองครับตำนานใหม่คนที่สองครับทายสิใคร เขาคือรอยมาคายครับผมตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับแน่มาอีกหนึ่งคนครับรอยมาคายแต่ก็คงเป็นรอยมาคายนะครับแน่นอนครับถ้ามาเนี่ยก็จะต้องเป็นร่างบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนนะครับผม partner หลักนะครับนะถ้าไม่ใช่ร่างทีมชาติก็ร่างบาเยิร์นนี่แหละครับสองร่างนี้นะครับผมรอยมาคายครับบาเยิร์นจะมีกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนฮะแล้วลุงอ่ะเป็นยังไงลุงเป็นยังไงครับลุงลุมอ่ะลุงลุมอ่ะลุงลุมจะมีร่างใหม่มาไหมตำนานใหม่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับโบยันกีกิกครับผมตำนานของสเปนนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาใช่ไหมตำนานใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนครับโอ้โหบาซ่าบาเยิร์นบาซ่าบาเยิร์นมาเต็มเต็มหรือจะเป็นมิลานไหมเคยเล่นให้กับมิลานโรม่าด้วยนะครับผมสโต๊กก็เคยมานะ <laughs> แต่น่าจะเป็นบาซ่าสิเอออันนี้ผมไม่รู้อายุนะไม่ได้บอกอายุโบยานกีกิกแล้วก็พระเอกของเราในคลิปนี้นะครับผมโอ้โหหลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับผมพี่เบิร์ฟนะครับผม <laughs> ดิมิทาเบอร์บาตอฟพี่เบิร์ฟมาแล้วนี่ร่างแมนยูสิจะเป็นร่างไหนล่ะเออบังเกเลียเหรอทีมชาติบังเกเลียเหรอเออต้องแมนยูต้องเป็นแมนยูหรือจะเป็นร่างสเปอร์นะฟูลแลมไหมโมนาโค <laughs> เลเวอร์คูเซ่นเหรอไม่ใช่ไม่มี part ไม่ใช่ partner ต้องเป็นแมนยูหรือสเปอร์ไหม นี่หรือจะเป็นทีมชาติบัลแกเรียไหมไม่แน่ไม่แน่จะเป็นการ์ดทีมชาติก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดสโมสรแต่อยากให้เป็นการ์ดสโมสรนะครับตอนนี้พี่แกกำลังแบบมีบทบาทสำคัญกับแมนยูเหมือนกันนะครับเออล่าสุดก็ไปเล่นบอลบอลการกุศลที่อัลเทอร์ฟอร์ดเลยนะใช่ป่ะดิมิทราเบอร์บาทอฟนะครับนี่ก็เป็นตำนานใหม่นะครับที่เป็นที่น่าสนใจของ patch สี่จุดศูนย์ นะครับแต่ว่าจากจากที่บอกต้นคลิปนะครับคือเราคาดหวังว่าจะเป็นตำนานใหม่ระดับระดับ big name นะครับแบบไอคอนเลย iconic moment เลยนะแต่ว่าเข้าที่ดูก็ยังไม่มีผมว่ายังไม่มีขนาดนั้นนะครับผมถ้ามันจะตื่นเต้นเนี่ยพวกอองรีซีดานโรนลโด อาร์ ไนน์ มาสักตัวหนึ่งนะทยอยมาก็ได้มาทีละตัวนะแต่ก็คงยากนะครับมันอาจจะติดลิขสิทธิ์อะไรอยู่นะครับผมค่ายหนึ่งนะคงยากหน่อยแต่ก็มีแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสรุปเพิ่มเติมนะครับจริงๆก็จะมีมากกว่านี้นะครับผมก็จะมีพวกโอโนเอเบะคาคาร่าเนี่ยนะโทนี่อดัมคาซิยาสนะครับเอโตมอันนี้คือเป็นร่างใหม่นะครับคอสตาคูต้าคันโตนาตอเลสฟิลิปลามวินยาลิเบลี่นะฮะโอกาซากิอะไรอย่างงี้นะปากิซองเบคแคมเป๊ปบอเลียนเตสชูรี่โลซิกกี้คานิดาคาร์ลอสโรนัลดินโยบาติสตูต้าเบิร์กแคมบัตโจแบโกมี่เดนิสลอวิกเตอร์บายาเดโกด็อกบาโอเว่นหลุยคอสตาคันนาวาโลชไมเคิลเออร์เนสนะครับแล้วก็เมสซี่เนมานะครับเมสซี่เนมานี่ในแพ็คแน่นอนนะครับแต่สังเกตคือไม่มีลูมินิเก้นะ <laughs> เฮ้ยไม่มีลูมิเก้ในนี้ว่ะนะก็รอดูกันว่าจะมา patch ไหนนะครับผมหรือจะเอาร่างเก่ามาขายก่อนไหมหรือยังไงสำหรับคาร์ไฮลูมินิเก้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตำนานใหม่ชุด สี่จุดศูนย์ นะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงนะครับแต่อันนี้คือเข้ามาในเกมไม่ได้หมายความว่าจะมาพรุ่งนี้เลยนะฮะเออไม่จะมาวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยนะครับผมมันก็ต้องทยอยมาแต่อันนี้คืออัพเข้ามาแล้วนะครับมีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วนะครับแต่จะเข้าเกมวันไหนต้องรอติดตามข่าวอย่างเป็นทางการทีหนึ่งนะครับแต่เข้ามาแบบนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะปล่อยออกมาแล้วแล้วนะครับเร็วๆนี้แหละนะโอเคนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel ช่องลูกชายนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับ